สวัสดีทุกคนกันด้วย นะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง
Bape malah itu.
Dolla Duck นะครับทุกคนแล้วก็ยังไงก็ฝากอันนี้กันด้วยนะครับใครที่มี
Ada
ปัญหาเรื่องการ
Bape nggak beli lagi paling.
เติม UC มีปัญหาอะไรล่ะไม่ใช่ใครที่อยากเติม UC นะครับราคาถูกแล้วก็เติมได้หรือเติมไม่ได้เนี่ยยังไงทักมาทางบ้านเขียวได้เลยนะครับอันนี้เป็นร้านผมเองนะทุกคนก็ไม่รู้ตัวนี้เปิดเติมได้หรือยังเกมอื่นเติมได้นะครับเกมPUBG ไม่รู้โอ้ยผม จะบ้าตาย
Iya, Bape yang warna kuning lagi.
แล้วโอเคทุกคนมาเล่นเกมดีกว่าเรา เล่นในโหมด
Kalau yang
UR นะวันนี้เราสุ่มตี้มาเหมือนเดิมนะครับ
oranye iya yang hitam putih itu. Aku lebih suka yang itu daripada yang oranye. Oranye terlalu terang.
โอเค มันจะเป็นต่างชาติด้วยนะต่างชาติแบบต่างชาติจ้าเลยนายจ้า
Tapi tetap tetap aja suka. Maksudnya nggak suka terlalu terang aja itu.
ตอนนี้ผมอยากเอาวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนมากินมากแล้ว
Dikira juga ngambil ngambil mobil kayaknya tuh. Eh tadi mau bubarin dulu ya. Kita duluan kayaknya ngambil nih. Kan orangnya cok. Mantap.
น่าจะได้แล้วนะครับ จิ๊กซอว์เอ้าเดี๋ยวนะ เพื่อนไม่ลงกับเราเหรอ เอ้า ผมคิดว่ามันลงนี่ชิบหายละ ขอชั้นบนโอ้โหจะขอชั้นบน กลายเป็นได้ชั้นอะไรเนี่ย ฮันนี่แบดเจอร์นะเป็นปืนที่เขาบอกว่านิ่งมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ แล้วก็
Eh, cepet cepet cepet.
ไซก้า
Motor dong.
ลดเสียงก่อนเลยนะครับ
Mana nih? Eh, oh, bobol.
เหมือนเพื่อนเขาจะเอารถแน่เลย
Watch out!
โอ้โหขับรถไปฟาร์มแน่เลยทรงนี้ แต่ผมเจอต่
Ayo, naik motor aja nggak apa-apa.
า งชาติแบบไปฟาร์มไกลบ่อยมากนะทุกคนแบบ
Eh,
เล่นแบบไม่บวกเลยนะใน UR ไม่บวกจริงๆนะแล้วก็ตาย ผมก็ไม่แน่ใจว่าแล้วเล่นแบบนั้น
Allah.
มันไม่น่าเบื่อเหรอแบบว่าฟาร์มต้นเกมอะฟาร์มจนวงกินเลย
Oh iya.
Wah, oke.
นะครับแล้วก็เหมือน
Ada
ไปเข้าวงตอนอีกทีหนึ่งแบบตอนท้ายๆวงเลย
baris banyak ya. Bandit. Zonanya nyerebang apa? Nyebrang soalnya.
ผมปรับนี้แป๊บหนึ่งนะครับลูกซองเราจะเปลี่ยน
Iya, nyebrang rasanya.
เป็นแตะแล้วยิงเลยก็แล้วกันนะครับมา
<laughs>
ปรับเปลี่ยนใหม่ดูนะครับไม่กล้าส่องนานนะครับเดี๋ยวลูกพี่มา
Belibet anjing.
เอายิงไม่โดนเฉยเลยผมมาเล่นมุมนี้ด้วยนะ มุมเก็บสี่ มาอีกตัวนึง เรียบร้อยนะครับ
Nggak ada.
เจอมุม X3 ไป
Mana?
<laughs> โอเคนะ
Wih, ngeratain Cok,
ทุกคนก็ยังไงก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ยังไงอย่าลืมถุงนิ้ว
gokil. Jago.
PED BUNNY ด้วยนะครับ แต่พอมาใช้แบบแตะแล้วยิงเลยก็ถือว่าดีอยู่นะหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้หรือว่าหลอกตัวเองนะครับ
Bagiku yang
แต่ก่อนนะผมใช้แบบปล่อยแล้วยิงนะครับแต่ว่ามันก็ดีนะทุกคนผมว่ามันดีคนละ แบบนะครับแต่
Trauma aku Cok gara-gara tadi anjir di sini.
ผมลองปรับอะไรไปเรื่อยนะครับช่วงเนี้ยแบบรู้สึกฝีมือมันเดี๋ยวยิงโดนเดี๋ยวยิงไม่โดนครับ
Di HBD
ก็ลองเอาไปปรับกันได้นะครับ
Iya, Cok, anjir.
Pas aku loncat ke bawah, Pak Cegil di
Mending lah kalau
ไปเดี๋ยวไปหารถแล้วก็ออกกันดีกว่านะครับเราโดนเพื่อนทิ้งแล้ว ตอนนี้
Siapa mau M4?
ผมจะดักสะพานยาวอุ๊ย จะดักสะพานยาวๆเลยนะครับแล้วมันจะมีรถ มาดักสะพานแบบเราแน่เลย อันนี้ผมต้องรอเขาชาร์จมานะครับหรือไม่ก็คนขับข้ามสะพานนะ เรียบร้อยครับ
Langsung dua.
ซ้ำก่อนนะครับ
Lagi.
Tap-tap layar itu, Mas sampai
Jago, Cok.
lagi.
Garasi belum dibuka tuh. Apa namanya? KCGL. Mau ganti mobil.
คงต้องรอเขาขับรถมานะทุกคนยิงไกลๆน่าจะน็อกคือมันน็อกได้แต่ว่าซ้ำไม่ได้อยู่ดีนะ แต่ผมไปเล่นขวามือก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนมันมีรถมาจอดนะ
Udah puas ke banget ya.
เหมือนเจอละ โอ้โหนอนเนียนเลย ระเบิดไล่โซนไปนะ ไม่โดนเหรอ ไกลอีกสักนิดนะครับ ลูกนี้น่าจะ โอเคโดนละ
Oh, Pak,
เราจะปาไกลอีกนะครับ
gila.
ให้มันโดนเพื่อนมัน
Lo.
Ngeratain lagi dia nih.
ไม่โดนอีกละ
Wih,
โอ้ยแล้วมีตัว แจม
Marked a vehicle. Pohon kayak udah mau nyembah tembok dulu sambil tap-tap layar.
ไป
Jangan lupa tap-tap layar, guys.
เรียบร้อยนะ ไปนั่งอยู่บนรถทำไมวะนะ
Wah, rata, Pak.
ถ้ามันเนียนอีกสักนิดนึงผมว่าผมอาจจะร่วงนะครับ โหเจ็บมาก
Aku nomor satu deh. Perang sih. Kan juga perang hari.
Dari apa ya?
ขวาตัวหนึ่งนะครับ เล่นยากนะเนี่ย ถ้ามันอ้อมซ้ายมาผมเนี่ยโดนปิดเลยนะครับ
Aku ngechat ya nanti malam mau main nih.
สโมก ปิดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับผมจะเล่นขวานะ
Masih tidur, Pak, nomor 4.
ครับ
Nomor 1.
อันตรายจัดเลย มาละ โอ้ยเจ็บอยู่นะ ลองไล่ที่ดูนะครับ เผื่อโดน
Ratain sama dia, Cok. Kita lihat nanti kilo berapa ya?
อ้าวน็อก สวย
Tuh, penuh sama dia lagi tuh.
เอาตก ชิบหายละ
Zonanya di dia nomor 4. Nomor 1.
โห3นัดถามจริงลูกซอง
Ada GG si Jeff loh.
เอ้ยไอ้ยาโอ้โห
Dong.
ไม่นะทุกคน
Lah,
โหตาที่สวยแล้วนะครับ เล่นดีมากเลยอ่ะ โอเค ซ้ำเลยครับ เอาเลย
Ih,
Marked a location.
ผมจบแล้ว โอเค ทุกคนก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
Mana kanannya?
Subscribe เพื่อกำลังใจผม
Apa-apa ya kita?
ด้วยนะครับเพื่อนเราก็ไม่ได้ยิงอะไรจริงนะคนที่ผม
Gak apa-apa ya.
ลองดูเขาเล่นแบบเหมือนที่ผมบอกจริงๆ
Pulang aja.
Udah 10 besar kok.
นะครับ ก็ประมาณนี้นะคน
Paling sebelum
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้
keluar.
say goodbye คุณบ๊ายบายนะครับ